สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ONLYONE นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอก วิธีการยกล้อสำหรับแบบมือใหม่จริงๆอ่ะแบบ ยกแฮนด์ไม่ขึ้นเลยนะครับ มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาแบบบอกว่าผมยกแฮนด์ไม่ขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีนะครับ เดี๋ยวผมใส่หมวกกัน มือใหม่นะครับ ยกแฮนด์ไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็คือแบบ ยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้นใช่ไหมครับ ก็คือยังไงล่ะ เนี่ย ยกสุดได้แค่นี้ใช่ไหม ยกเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยฮะ โอเค มือใหม่นะครับ เราจะไม่นั่งยกนะครับ เพราะ คุณจะไม่มีแรงยกแฮนด์ขึ้นนะครับ ให้คุณ ยืนยกก่อนนะ ยืนขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็ยกมันขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาให้สุดแรงเลย พร้อมกับเอาตีนเรานะครับ ถีบขึ้นไปนะครับ ยืนยกนะ มันก็ ง่ายกว่านั่งยก แต่มันจะหงาย ได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้าองศามันเกินนะครับ ถ้าเรา ยืนยกไม่ได้ เราก็จะนั่งยกไม่ได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะ ให้เรายืนยกก่อน แล้วจะพูดว่าคนทำไมวะเนี่ย โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วกัน ให้เรายืนนะ ขาเรานะ ข้างที่ถนัดนะครับ อยู่แบบนี้ ถนัดซ้ายก็แบบอยู่แบบนี้นะครับ ถนัดซ้าย ผมถนัดขวาเนาะ ผมก็จะอยู่แบบนี้ เดี๋ยวผมเบรกก่อน เบรกเพิ่งล้างมาครับ ก็จะมีเสียง นิดนึง ตรงนี้แล้วกัน ร่มๆ นะครับ ให้เรายืน ไม่ต้องใช้ความเร็วนะครับ เพราะมือใหม่ใช้ความเร็วอาจจะ หงายแล้วล้มได้นะครับ วิ่งตามจักรยานไม่ทัน ล้มแล้วก็เจ็บมีแผลอีกนะครับ ก็ไม่ดีนะ ให้เราฝึกช้าๆนะครับ ค่อยๆปั่นไป นะครับ เวลาจะยกก็เอาตีนถีบยกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือมือใหม่นะครับ ให้ยืนยก ไม่มีอะไร ยากเลยนะครับ ให้ยืนยกแค่นั้น ฝึกยืนยกไปเรื่อยๆ ยืนขึ้นแล้วก็ยก กำแฮนด์ให้มัน ปั่นไปเรื่อยๆครับ เวลาหงายเราก็ผ่อน ไม่ใช่ผ่อนคันเร่งนะ ผ่อนบันไดไม่ต้องปั่นมันนะ ก็คือไม่ต้องปั่นมันนะครับ เวลามันจะแบบจะหงาย หรือว่าเวลาฝึกคุณก็จับเบรกแบบนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ ตอนยืนยกนะ เพราะ มันจะได้ชินกับการใช้เบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันหงายให้ดูนะ เดี๋ยวผมปรับเบาะก่อน เดี๋ยวกางเกงมันติด เดี๋ยวปิ้น ปรับเบาะให้ต่ำไปเลยนะ มันจะได้ไม่ ติดกางเกง ใช้เกียร์นะครับ ลืมบอกไปว่าใช้เกียร์เบานะครับ เบาเกินไม่ดีนะครับ แนะนำเกียร์ สักเกียร์2เกียร์3ประมาณนี้นะครับ ยืนยกนะครับ หงายก็ มันไม่หงายอ่ะ ผมยกแล้วมันไม่หงายอ่ะ เพราะผมกลัวหงายมาก ผมฝึกผม save ตัวเองตลอดนะครับ น้อยครั้งที่ผมจะเจ็บจริงๆนะครับ เพราะผมเป็นคนที่กลัวเจ็บ นะครับ ฝึกอะไรกลัวเจ็บหมดทุกอย่างนะครับ เนี่ยครับ วิ่งตามไปก็เหมือน คลิปก่อนหน้าแหละ ถ้ามันหงาย ก็วิ่งตามไป คุณยืนยกได้แล้วใช่ไหม คุณก็กลับไปดู คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอัพไว้ เดี๋ยวผมจะทิ้งการ์ดไว้ให้ทางด้าน ขวาแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมทิ้งการ์ดไว้ให้นะ พอคุณยืนได้ แล้วใช่ไหม ผมจะ บอกเคล็ดลับไปอีกนิดนึง คุณยืนได้แล้ว คุณจะนั่งคุณก็ ค่อยๆขยับตูดลงมานั่งกับเบาะนะครับ ค่อยๆขยับตูดลงมานั่งกับเบาะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ปรับตัว นะครับ ใช้เวลานิดนึง อดทนหน่อยนะครับ ฝึกใหม่ๆก็ ไม่ว่าอะไรครับ เริ่มต้นใหม่มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ เอาเป็นว่านะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไม่ใช่ดิ ถูกแล้วล่ะ